Dujiangyan จุด tourist spot
คลิปนี้เราจะไปเที่ยวแถวตูเจียงเยี่ยนกัน
ซึ่งไปก็จะนั่งรถเหมาจากจิ๋วจ้ายโกวไปตูเจียงเยี่ยนดีมากที่หิมะมาตกวันนี้ไม่ตกเมื่อวานไม่อย่างนั้นต้องเที่ยวแบบหง่อมๆแน่เลยร้านหนังสืออยู่ที่
โชคดี เพราะไม่ เลย
Sunnac Mall คนค่อนข้างเยอะไปไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงให้ไม่ติดคนเลยมีแต่รูปคร่าวๆมาฝากทุกคน
ซึ่ง ก็เลย
แต่ว่าแนะนำให้แวะนะที่ร้านหนังสือเสร็จแล้วก็จะนั่งรถมาต่อที่
รูปที่
Panda selfie ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเลยตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรอะทุกคนมีแค่
ตรง
Panda selfie ก็แค่รีบๆไปถ่ายรูปแล้วก็รีบ move แค่นั้นว่าจุดที่เราจะไปเดินเล่นจริง
นั้น
ๆ ก็คือเขื่อนตูเจียงเยี่ยนสามที่เนี้ยมันอยู่ไม่ได้ไกลกันเลยขับรถมานิดเดียวก็ถึงแล้วแนะนำทุกคนเลยนะ
ซึ่ง แนะนำ
ถ้าไม่ได้เช่ารถเหมาว่าไม่ต้องขึ้นรถไฟหรอกนั่งแท็กซี่เหอะ city ที่จีนทั้งราคาถูกเรียกง่ายแล้วก็ไวด้วยเจียงเยี่ยนก็จะเป็น
ซึ่ง ตู
feel เมืองโบราณมีของขายเยอะแยะจุดมุมถ่ายรูปกรุบกริบอยากให้ทุกคนลองชิมขาหมูย่างอันนี้มากเลยอ่ะมันนัวมากใครผ่านไปเจอแนะนำให้กินนะอร่อยนี่เป็นรูปเขื่อนตอนที่เขาเปิดไฟแล้วก็รีบถ่ายรูปแล้วก็รีบ
มีจุด ไม่อยาก มาก ดี
move กลับลงวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่กับคนขับรถของเราเกอเกอใจดีมากทุกคนงาน
โรงแรม เลิก
late เพราะเราทุกวันเลยต้องไปเที่ยวเองแล้วเจอกันที่ศูนย์วิจัยแพนด้า
หน้า